ครับ <coughs> หลังจาก เช้ามาเตรียมอาหาร <coughs> เตรียมอาหารสำหรับ ผู้จาริกแสวงบุญนะครับ อันนี้มันลาบหมูนะครับนี่ลาบหมูสไตล์ ฝีมือของ ดอกเตอร์ทองสไตล์
ลาบหมูใบดอกเตอร์ทอง
เออลาบหมู หากินบ่ได้ที่ไหนหรอกครับในอินเดียนี่ เสียรส อันนี้ก็ ผักนะครับผักลวกแล้วก็ผักสดร่วมกัน <coughs> อันนี้มันสุดยอดเลยครับ ต้มส้มไก่เนี่ยครับ ต้มส้มแบบ ใส่เข้าไปคำแรกนี่ริ้วเลยเด้ครับผมซื้อว่าต้มส้มเด้
ผมไม่เรียน
ต้มส้มเด้ เนี่ยเอ้ยยังเป็นต้มส้มบ่เป็นต้มหวานเด้แต่ว่าคันอยู่โดนไปหวานเด้ เพราะว่ามันสิหวานจาก ความหวานที่ออกมาจากผักไหมท่าน อืม ผักนี่แห้งต้มไปโดนแห้งหวานออกหวานเด้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ ที่จริงผักนี่ใส่ที่หลัง เออใส่ที่หลังแต่ว่ากับเพื่ออยากให้มันนัวล่ะเอ้เอาใส่ผักใส่สีมันสีนั่นแน่จังหน่อย โอ้ มันก็บ่ธรรมดาได้ฝีมือเจ้าของนี่ ผู้ใดว่าบ่แซ่บก็สร้างเด้อ อืม บ่แซ่บก็ เบิดจุดเดียวอยู่นะได้ดึงหัวออกอยู่นะ อืม ลวกผักมันต้องประมาณนี้ เห็นว่าว่าให้ ให้ปอก ผักคะน้าเขาปอกเปียกออกว่ามันสิลวกมันสิหวานพอดีเด้ คันว่าปอกเปียกมันนะจะเปียกมันแข็งนะ บ่มีเวลาที่ ตั้งเครื่องตั้ง เครื่องบันทึกเราเว้าหรอกครับ ก็อาศัยว่ายามนี่แหละยามว่างที่สุดคือยามกินข้าวยามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คันสิตั้งไว้แล้วก็เว้าอยู่ซื่อๆนี่ จักสิเว้าหยังอีกล่ะ
การลองตั้งไว้ก็ยังเป็นเพียง
อืม
ไฟผักไฟยัง ไป
ว่านี่ล่ะช่วงนี้เป็นช่วงเขาคั่วช่วงเฮ็ดคั่วก็ ต้องเบิ่งเรียงคั่วคั่วล่ะครับ อืม ยามเฮ็ดคั่วนี่มันเบิ่งเรียงอื่นก็บ่คือ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน อันนี้มื้อนี้มีแดดครับ เฮ็ดอาหารเที่ยงไว้แล้ว ตอนบ่ายต้องมาเตรียมเฮ็ดอาหารแลงเลยครับ ตอนบ่าย พักผ่อนจักหน่อย
เอาว่า
เพราะเขาย่อย เอามาเตรียมเฮ็ดอาหารแลง
เปรี้ยวๆจริงๆมันเปรี้ยวๆฮ้อนๆสดเศร้าๆแซ่บเลย
อืม
ต้ม มันเปรี้ยวๆฮ้อนๆโอ้สดแซ่บ
ซุปอันอันอันซุปนั่นนัวกว่านี้เด้ ซุปที่อุ่นเมื่อเช้านี่
อืม
ซุปนั่นนัวหวานเลย จับแต่ไปยืนอยากทายบ่พอ อืม ดอกผักกาดดอกนี่ก็สุดยอดอี แซ่บมันหวาน กรอบ ผักตะไคร้เบิดปีเบิดตันบ่ได้ค่อยแต่ไม่ใส่บ่ ช่วงหลังมานี่ ใส่ดีแท้ ใส่ลาบ ใส่ ป่น เอามาใส่ต้มส้ม
มันจะเกิดทันบ่ ปีหน้า
ต้องขยาย
มันต้องปาดออก
อืม
ปาดออกให้มันเหลือห่างมันไว้ตรงไป
เอาไปขยายเพิ่มเอาเมื่อเบิดขั้นกิน เบิดก่อน
อ่า หน้าฝนตรงนี้มันนานปลูกมันก็บ่ติดดอกช่วงนี้
อืม
มันจำศีล
นี่ บ่ยามของมันสามจำศีลนี่ติคือพระบ่คือพระติ
ผักพวกนี้มันผักหน้าร้อนมันจำศีลหน้าหนาว
อืม
มันบ่กินมันบ่กินอาหาร
อืมดูขนาดนะ
ปลูกก็บ่ติด
ขนาดหวานหวาน
คือจั่งบักถั่วน่ะหนาวโพดน่ะปลูกบ่จั่งใดก็บ่ใหญ่
เป็นกิ้งหิงติ
จริงๆอยู่หั่นบ่ใหญ่มันจำศีลมันหนาวโพด
อืม
ต้องปลูกพุ่น หน้าแล้ง ออกจากหนาวไปพุ่น ผักบุ้ง ผักบุ้งก็จำศีล ขิงอยู่พ่อปานนั้น
คะน้าเนี่ยก็ปลูกเองนะครับเนี่ย ผักกาดดอกก็ปลูกเองคะน้าปลูกเอง
มันจะหลายกว่าปลาตก
ผักหอมป้อมก็ปลูกเอง
แม่นมันหนาวมันหนาวมันขิงมันบ่ใหญ่
อืมบ่ได้ปลูกแต่หมักแตงเนาะ
มันจำศีล มันเป็นมันบ่เป็นผักหน้าหนาวไหม มันต้องเอาผักหน้าหนาวมาปลูกหน้าหนาว
เบิ่งนี่ได้ผักหน้าหนาวผักกาด
พวกสลัดกะหล่ำบรอกโคลีพวกนี้มันเป็นผักหน้าหนาว
อืม
ปลูกยามหนาวมันงาม ผักกาดห่อ
แต่อยู่บ้านเฮา
ดอกไม้
ถ้าพอแต่แม่เฮาก็ปลูกนั่นล่ะ เขาแล้วพอดีเกี่ยวเขาแล้วพอดี เริ่มปลูกผัก
ปลูกมันต้องปลูกคน กันขยายข่าตะไคร้ คนลง ให้ล่ามมันก็ขยาย ธรรมชาติ นะ ธรรมชาติ มันต้องปลูกหนาลูกหนานี้มีแต่มันแห้งลงอย่างเดียวมันบ่ขยายหนานี้เพราะว่า
อืม
มันจำศีล เลือกผัก แล้วก็กำลังดอกขึ้น
หมอเห็นไหมขนาดไหมมึงดู เงาตุ๊ปูติปีอยู่ไหมมึง
นี่บัวเนาะ
เออ หวานบัดเนี่ย
ยำ
ลวกกำลังพอดีนี่หวาน กินกับลาบกับป่นเนี่ย โอ้ย บ่อยากปาก ได้ดึงหัวออกเลย
อืม
อืม
เที่ยงคืนทั้งวัน ออกจากด้านมา
อืมจากด่านมานี่บ่ไกลเด้ ต้องรู้ว่าออกจากด่านมัน ออกมาได้จักโมง ออกได้เราไปแวะหม่องใดแด่ คันออกด่านแต่บ่แวะก็ยิงมาเลย มันนับเวลาได้อยู่
สำคัญไปแวะกะลีดอยด้วยกลาง
อืม
สวนกะลีดอย แวะถ่ายรูป
ให้รูปนี้เขางาม
พักหนาวกับพ่อได้เลย แต่เป็นเราพักไม่อีก
เดี๋ยวไฟไฟว่าไหวแล้ว เอ้ยครับแซ่บ แซ่บครับ อืมเอาแล้วเนาะบัดนี้ว่ากินอ่าง ว่ามันกินอ่างนะครับกินในเบื้องกลางเนี่ย ครับ แซ่บ ลาบหมู
แซ่บลวกผัก
อืม
แซ่บลวกผักไหมนี่ แซ่บ
มารุ่นลวกกระผักเด้อให้จัน
แล้วก็ผักกับตำแก้วกับพ่อว่าถ้ามีข้าวเหนียว
เออเนี่ย
อันนี้ข้าวเหนียวลวกผักกับตำแก้วก็แล้ว
<laughs>
เอาอีหลี
อ้าวแซ่บแซ่บ เห็นขานั่งฟ้าแผ่แววนะครับว่าอยากปาก
ถ้ามี